มาดูเลิศศิลาชุมแพทัวร์ครับวันนี้โคจรมาพบกับหลี่หนิงครับนักชกชาวจีนนะครับชกกันเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะครับตอนนั้นก็เลิศศิลาก็อายุ 30 ปีนะครับส่วนหลี่หนิงเนี่ยอายุ 22 ปีนะครับวันนั้นชกกันที่ลาสเวกัสนะครับในศึก WCK นะครับของจีนกับอเมริกานะครับปะทะกันครับมาดูครับเริ่มเกมครับยกหนึ่งครับกรรมการบอกให้ชกแล้วเลิศศิลาก็ถีบแล้วก็เตะซ้ายครับแล้วก็นี่ครับนี่ครับ ครับหลี่หนิงว่ายังไงครับเลิศศิลาครับโอ้วิ่งเข้าใส่แล้วก็แทงแล้วก็หักทิ้งลงไปครับโอ้โหเหลี่ยมดอกนี้ครับสุดจริงๆครับเวลาเลิศศิลาแกเข้านี่ครับแกจะไม่เข้าตรงๆนะครับแกจะวิ่งสลับฟันปลานะครับเอานี่ครับแข้งขวาครับโอ้โหเอียงเลยครับดอกนี้ครับ ทำยังไงต่อครับหลี่หนิงโดนหักลงไปอีกแล้วครับโอ้โหครับอะไรมองหน้าเลยครับงานนี้เอาเดินเข้าหาครับเดินเข้าหาแล้วทำไงต่อครับหลี่หนิงว่ายังไงครับเลิศศิลานี่ก็ไม่รีบร้อนนะครับนี่ หันหลังให้แบบนี้มานี่ครับหมัดครับเกาะได้ครับหลี่หนิงก็โดนหักลงไปอีกแล้วครับนี่ก็เกี่ยวเลิศศิลาลงไปด้วยครับลุกขึ้นมาใหม่ครับกรรมการเช็ดนวมให้แล้วก็ชกต่อครับต่างฝ่ายต่างเดินเข้าหาครับหลี่หนิงว่ายังไงครับโดนหักทิ้งไปหลายดอกแล้วนะครับนี่ครับเลิศศิลาก็เอียงข้างเข้าครับโอ้วิ่งเข้าใส่ดอกนี้ เลิศศิลาทำไงครับ ลัดล่างเขาก็หักลงไปอีกแล้วครับโอ้โห ดูแล้วนี่ครับน่าจะไม่ไหวนะครับหลี่หนิงโดนหักทิ้งลงไป3ดอกแล้วนะครับวิ่งเข้าไปหลอกล่อจะให้เตะครับ นี่ครับเย็บครับ อ้าวหลี่หนิงหลี่หนิง หลี่หนิงถีบครับต่อยเข้ามาก็ไม่โดนครับโดนแทงครับดอกนี้ครับเลิศศิลาเลิศศิลาเลิศศิลาอ้าวกรรมการแยกออกครับทำไม่ถนัดครับโอ้ยเป็นไรครับดูรูปนะครับน่าจะแตกหรือเปล่าครับอ้าวครับเลิศศิลาก็เดินเข้าหาครับสลับขาครับทำไหมไม่ทำครับดูจังหวะครับนี่ครับให้ออกอาวุธเลยครับนี่ก็หลุดมาแบบนี้ก็โดนครับนี่ครับดูนะครับนี่เซแล้วนะครับนี่ครับดูแล้วนะครับเลิศศิลาเดินเข้าหาครับหลี่หนิงก็ ถอยแล้วครับตอนนี้ครับโดนเข้าไปหลายดอกแล้วครับเย็บมาเย็บมาเลิศศิลาเลิศศิลาว่าไงโอ้โหโดนต่อยครับแต่ว่าต่อยลมนะครับเลิศศิลาแทงแล้วก็หักแทงโอ้ดอกนี้ครับน่าเกลียดน่าชังจริงๆครับเอาครับกรรมการแยกออกครับเลิศศิลาก็เดินเข้าหาครับแล้วทำไงต่อครับเลิศศิลาเลิศศิลาถีบดอกนี้ครับหลี่หนิงเดินเข้ามาครับ เตะครับ นี่แต่เหมือนตั้งใจให้เตะเลยนะครับตรงนี้ก็นี่ครับลัดได้แล้วครับเลิศศิลาทำไงครับ ทำไงครับโอ้หลี่หนิงแทงก่อนครับเลิศศิลาเลิศศิลาหักอีกแล้วครับโอ้โหลงไปกองกับพื้นนะครับเป็นผู้กองนะครับตอนนี้ผู้กองเอ้อเนาะครับกองอยู่ข้างล่างเลยนะครับตอนนี้ อ้าวเลิศศิลาเลิศศิลาทำไงครับนี่ครับเดินเข้าหาครับ ไม่ตั้งการ์ดเลยพี่เอ้ยไม่ตั้งการ์ดเลยเลิศศิลาเนี่ยครับเดินเข้าไปดูครับการ์ดก็ไม่ยกครับหลอกให้ต่อยอยู่นั่นแหละครับเตะมาจับขาได้แล้วก็เขี่ยล่างทิ้งลงไปครับลุกขึ้นมาใหม่ครับกรรมการให้ชกครับ เอาครับหมดเวลาก่อนครับ ก็ไปพักกินน้ำกินท่าครับ ให้น้ำให้ท่าครับนี่ก็ดูภาพช้าไปครับโอ้น่าจะมีสาวๆมาเดินถือป้ายนะครับ รายการนี้เนาะถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นสีสันมากเลยนะครับนะครับ ดูมวยมันต้องมีอะไรที่มันสวยๆงามๆครับ ดูอะไรที่มันถึกๆแล้ว มันก็เนาะอย่างว่านะครับมันต้องมีบ้างนะครับเนาะเอาครับ หลังจากที่พักให้น้ำให้ท่าแล้วครับ ก็มาถึงยก2ครับแตะนวมแล้วครับ ก็เอาครับหลี่หนิงก็เดินเข้าหาครับเพราะโดนไปหลายลูกแล้วนะครับ ตอนนี้เลิศศิลาก็ตั้งรับแล้วครับ ตอนนี้เอาเข้ามาครับ โอ้โหวิ่งเข้าหาแบบสลับฟันปลาแล้วเตะก้านคอครับ โอ้โหนี่คือที่ผมบอกนะครับเลิศศิลาเนี่ยก็คือชอบวิ่งสลับฟันปลามานะครับ แล้วก็นี่ครับก้านคอเลยครับโอ้โหอันตรายจริง ๆ ครับโอ้โหกรรมการนี่ไม่นับเลยนะครับ ยุติการชกทันทีเลยครับ มาดูอีกครั้งครับ นี่ครับสายดอกนี้ครับเต็มก้านคอเลยครับ หัวฟาดด้วยครับ โอ้โหน่ากลัวจริง ๆ ครับ เลิศศิลาครับ อย่างที่บอกครับวิ่งสลับฟันปลามาแล้วเตะเอาดื้อๆเลยครับโอ้โหสุดยอดจริง ๆ ครับ นี่ถ้าใครโดนแบบนี้แล้วลุกขึ้นมาสู้ต่อได้นี่ก็บอกว่าโคตรคนเลยนะครับเนี่ย หลังจากที่จัดก้านคอให้หลี่หนิงแล้วนะครับ ก็มานี่ครับ เตรียมตัวครับ รับเข็มขัดครับคาดเข็มขัดครับ นี่ครับ มาชูมือก่อนครับ ตอนนี้เลิศศิลารอชูมือครับ นี่ครับนี่ประกาศแล้วครับชูมือเรียบร้อยครับแล้วทีนี้ก็จะคาดเข็มขัดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็อยากถามพี่ว่ามีฝาบ้านนี่พอหรือเปล่าครับที่คาดเข็มขัดครับ โอ้ยหล่อเลยลูกพี่เอ้ยสุดยอดจริง ๆ ครับ